อ้าวสวมมงคลลูกนักกีฬาสวมมงคลไหว้ครูก่อน จะชกจะต่อยกันก็เออระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยให้เราก่อนนะครับ ชกอย่างมีสตินะครับชกอย่างมี คุณภาพลีลาแม่ไม้มวยไทยใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ หมัดเท้าเข่าศอกนะครับแข้งใช้ได้ทุกรูปแบบ แต่ไม่ชกที่สำคัญนะครับตรงกระจับของนักมวยทั้งคู่คู่สุดท้ายแล้วนะครับแฟนหมัดมวยมาชมกันนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในปีนี้นะครับมวยไทยเรา นะครับกรวดเกมครั้งที่ห้าสิบนะครับ ปีหน้าก็ครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันอีกทีนะครับว่ากันใหม่อีกเออ อันนี้คือพิเศษนะครับไม่มีผลต่อคะแนน กีฬาแต่ละสีนะครับ นะครับ ศึกชิงนางเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ใครชนะได้เธอไป โอ้ เอฟ ซี เยอะเว้ยน้ำเงินนี่ เออ เอฟ ซี เยอะเว้ยน้ำเงินนี่เออ มา กีฬานักมวยมากลางเวทีคุณครูปนวัฒน์ ผู้ตัดสินผู้ชี้ขาด อธิบายกฎกติกาเบื้องต้นนะครับ อ่า ชกสามยกนะลูกนะยกละสองนาทีพักหนึ่งนาที นะครับ คู่สุดท้าย ใน ปีการศึกษานี้นะครับกีฬาสีปีนี้ของเราการสั่งชกที่หนึ่งเริ่มโอเค คู่นี้เป็นเออเบาๆก่อนก็ได้ เฮ้ย เอาเลยครับเอาเอาเสือเอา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  เออ เออเตะขวาต่อยซ้ายขวาแกคนละหมัดได้อย่างไรจริงเหรอ เออมันเอายังไงเอาเอาเอาไหมเอาไหมเอาแล้วเอาเอาแล้วครับเอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออไม่ชกข้างหลังนะลูกอ่าเฮ้ยโดนหมัดเต็มเต็มเลยเออเออเตะขวาแดงถีบซ้ายแดงน้ำเงิน เป็นอย่างไร ตั้งการบังเลยลูกใหญ่ ตั้งการ ตั้งการบังด้วยอย่าเปิดหน้าให้เขาชก อ่าอีกน้อยนึงไม่ไหวโอเคไม่ไหวลูก อ่านักกีฬากลางเวทีนะครับอ่า เอาถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพ ผลการแข่งขันเสมอกันครับเอาถ่ายภาพชูมือสองฝ่ายครับผมโอเครับกันไว้ครับ เออแค่นี้ก็เหนื่อยนะครับโอ้ ขอขอบคุณแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ ลูกๆขอ